สวัสดีครับพี่น้อง FC ชาว YouTube นะครับสวัสดี FC ทุกท่านนะครับ มื้อนี้นะครับ มาพ้อ รถเกี่ยวคุณภาพอีกคือเก่าพี่น้อง นะครับคันนี้แกะมาวังสงกรานต์นะครับ แกะกล่องมาเลยนะครับป้ายแดง นะครับมามื้อนี้มาเล่นจักไรผมก็บ่รู้คือกัน นะครับฝากไว้น้ำนะครับ กำลังหารถกันนะครับ รถเกี่ยวคุณภาพนะครับฝากไว้น้ำแน่นะครับเนี่ยครับรถแก นะครับ สุดยอดดีนะครับพี่น้อง
เกี่ยวดีก็รถพ่อแพทย์
ฮะ
เกี่ยวดีก็รถพ่อแพทย์
เก็บรายละเอียดได้โอเคบ่
อืม
อ๋อ เราขับรถใจเย็นนะเนาะงั้นมาไปเรื่อยๆเนาะบ่เฝ้า
รถพ่อแพทย์ยังเรียนว่าปันแรดแค่
ปั่นแล่นเล่นลี่ <laughs> นี่ครับมาแล้วครับ การันตีโดยเจ้าของนานะครับได้เว่ามาแล้วว่าคันนี้เกี่ยวดีนะครับรถเกี่ยวคุณภาพนะครับฝากไว้น้ำแน่ นะครับการันตีโดยเจ้าของนา นะครับ มาแล้วครับพี่น้อง รถเกี่ยวคุณภาพนะครับ เกี่ยวเขาดีนะครับการันตีโดยเจ้าของนานะครับฝากไว้น้ำแน่ผู้ใดหา รถเกี่ยวนะครับสนจิตสนใจ คอมเมนต์มาเลยครับเดี๋ยวให้เบอร์โทรไปนะครับ คนขับก็ใจเย็นเพิ่นว่านะครับ การันตีโดยเจ้าของนาเองเลย นะครับ เกี่ยวเขาสะอาดนะครับการันตี นะครับสอบผ่านไปอีกขั้นหนึ่งนะครับ เกี่ยวเขาสะอาดนะครับพี่น้องฝากไว้น้ำนะครับสนจิตสนใจรถเกี่ยวนวดข้าวนะครับฝากไว้น้ำแน่นะครับอันนี้ครับก็ออกมาวังสงกรานต์นะครับพี่น้องถอยป้ายแดงมาเลยนะครับนี่ครับ
นั่นเด้ งานที่ได้บรรจาร เรางาน
นี่ครับ คนขับ รถใจเย็นนะครับ พี่น้องเห็นว่าไปเรื่อยๆนะครับเฝ้าๆนะครับ วัยรุ่นทำกินว่าสั้นเพิ่นว่า นะครับทีมงานวัยรุ่นทำกิน
เกี่ยวเขาของขวัญ
นะครับใครสนจิตสนใจคอมเมนต์มาเลย
เกี่ยวเขา
นะครับต้องการรถเกี่ยวนวดข้าวนะครับ
อ๋อเนี่ย ว่าโอ้
นี่ครับพี่น้องมาเบิ่งกันต่อนะครับรถเกี่ยวคุณภาพ อีกคันหนึ่งฝากไว้น้ำแน่นะครับ เดี๋ยวมันอยู่พักเก็บรายละเอียดเบิ่งว่ามัน เกี่ยวเขา เป็นยังไงสะอาดบ่นะครับก็ถือว่าโอเคนะครับพี่น้องสอบผ่าน นะครับ ก็ถือว่าสอบผ่านไปอีกคันหนึ่งนะครับ นี่ครับเดี๋ยวผมพับเบิ่ง นะครับพอมีนั่นแหละครับเกี่ยวเขานี่สะอาดนะครับนี่ครับ น้ำคันหน้านี่โอเคเลยนะครับเก็บรายละเอียดได้โอเคนะครับถือว่าผ่านถามว่ามันพี่น้องคอมเมนต์มาถามว่ามันหลาย มันเฮียหลายบอนะครับมันก็เฮียปกตินะมันเฮียเสในอุ้ม บางคันนี่ก็เฮียตั้งแต่เขารีบ นะครับเฮียเขารีบนะครับพี่น้องมันก็บ่แม่นว่าสิเฮีย จนน่าเกลียดนะครับเฮียเขารีบนะครับ ฝากไว้น้ำนะผู้ใดสนใจรถเกี่ยวนะครับนวดเข่าหารถบ่ได้หารถบ่ทันคอมเมนต์มานะครับรถน้อยรถใหญ่เขามีบริการนะครับแต่ว่าพี่น้องบอกมานะครับ นี่ครับ ว่าถึง คนอีสานบ้านเฮาก็ โอเคนะครับน้ำใจดีไปพุ่นกินปลามาพี่ก็กินเขา นะคนอีสานบ้านเฮานี่พ่อกันนี่ใช่ก็เอื้อนก็กินเขาได้พี่น้องน้ำทีน้ำทางนะครับแต่ป่านนั้นก็ยังมี บางคนก็ยังเว้าถึงพาดถึงคนอีสานอยู่นะครับพี่น้อง นะครับฝากไว้น้ำแน่นะครับ อย่าสู้เว้าเถอะพี่น้อง ขอร้องอีหลีนะครับคนอีสานบ้านเฮานี่น้ำใจดี นะครับไปพุ่นกินปลามาพี่กินข้าวพ่อกันอยู่กลางที่กลางทางเอื้อนกันกินข้าวได้พี่น้องอีสานบ้านเฮานะครับแต่ว่าคนในกรุงเทพกรุงไทยนี่บ่เอื้อนกันกินข้าวแต่พี่น้อง ย่างตำกันก็ยังบ่อยากถามกันนะครับแต่ปานนั้นยังว่าพื้นอีสานบ้านเฮาอยู่นะครับคนอีสานนี่แหละพี่น้องเอ้ยเฮ็ดข้าวเฮ็ดน้ำให้คนในกรุงกินก็ได้นะครับอย่าสู้พาดพิงถึงกันเถอะนะครับคนในคือกันนะครับช่วงโควิดนี่เฮาต้องซอยกันเฮ็ดจังไดเฮาจังสิไปรอดนะครับพี่น้องฝากไว้นำนะครับเอ้ามาเว้าถึงรถเกี่ยวกันต่อนะครับรถคันนี้ฮะก็ออกมาวังสงกรานต์นะครับแกะกล่องมานะครับ ใหม่ป้ายแดงนะครับ ถอดด้ามเลยพี่น้อง รถใหม่ป้ายแดงนะครับ เอาเก็บรายละเอียดนะครับ โอ้เหลืออยู่บิ้งนั้นอีกน้อยหนึ่งนะครับ นี่ครับ โอ้สุดยอดเลยพี่น้องนะครับฝากไว้น้ำแน่นะครับสนจิตสนใจรถเกี่ยวนวดข้าว นะครับ ฝากไว้น้ำนะครับในอ้อมอกอ้อมใจพี่น้องบ้านเฮานะครับ อันนี้คันนี้ฮะก็ถอยมาวางสงกรานต์นะครับ ถอยป้ายแดงมาเลยนะครับพี่น้องก็โอเคนะครับใส่งานก็ มันอยู่น้ำคนขับนะครับพี่น้อง คนขับเร็วขับซ่านะครับแต่ว่าผมยอมรับเลยนะครับว่าขับใจเย็น นะครับเป็นรถหวานเย็นคันหนึ่งนะครับสำหรับคนขับนะครับ ไล่ละ600 700ก็ถือว่าแพงนะครับพี่น้องเพราะว่า เจ้าของรถเขาเกียร์รถเพิ่นก็เอาน้ำมันซื้อน้ำมันมาเติมเพิ่นบ่ได้เอาน้ำเติมนะครับพี่น้องก็ฝากไว้น้ำนะครับอย่าว่าแพงนะครับก็พอดีดีนะครับ600-700ก็พอดีนะครับ แต่มัน รถไงเขาเอา700-800ก็ยังจ้างนะครับรถสู ผมเอาซื้อนะครับผู้ใดสิจ้างรถไงนี่สู่รถน้อยเกี่ยวบ่ได้นะครับรถน้อยมันเก็บ รายละเอียดได้ดีกว่ากันอีกเยอะ นะครับฝากไว้น้ำแน่นะครับผมโอ้ เขาสองให้ได้เต็มอุ้มละ โอ้แน่นอนแต่ว่าพี่น้องเบิ้งห่วงเขา นะครับโอ้ห่วงเขา เขาสองให้เต็มอุ้มแล้วพี่น้องเอ้ย อันนี้ยังบ่ทันได้เบิดนะครับอ่ะเดี๋ยวคนขับเขากำลังไปเคลียร์เขานะครับ ฝากไว้น้ำนะครับ สนจิตสนใจรถเกี่ยวนวดข้าวคุณภาพนะคนขับใจเย็นนะครับฝากไว้น้ำ นะครับผู้ใดหารถเกี่ยวเขานะครับ ยังบ่ได้นะครับ สิเกี่ยวเขา ใหญ่เขาหน้าปีนะครับยังหารถบ่ได้ก็ สอบถามเบิ้งนะครับว่า ว่างบ่มือใดว่างนะครับแต่ว่าจะนัดโดนนะครับนัดแล้วต้อง ถามเพิ่นนะครับ โอเคครับเหลืออีกประมาณอีกนานนึงก็เสร็จสิ้น นะครับ เสร็จสิ้นภารกิจแล้วครับสำหรับ ให้นี่นะครับ แล้วก็ ไปทงไม้ต่อนะครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ นะครับใหม่น้ำนะครับพ้อกันใหม่คลิปหน้านะครับคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ครับสวัสดีครับ